มีเสียงเพลงมองเสียงคนบ่าวกูแบบ
เอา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 เลกาอัปปะลาปอบ
เสียงเพลงอะไร ปั๊ด โดนแหละ ว่าแต่ฟักอยู่แล้วเว้ย เหี้ยแล้ว
ฮะ ลาวฮะเขาอยู่ลาว
แล้ว
เขาอยู่ลาวอะ
ประเทศลาว What the fuck
ฮะ
อันนี้
ว้าวกูจะพิมพ์คุยกับลาวจังได ก็บอกกูเนี่ย
ไม่รู้ งงกัน
เอ้ยนั่นนี่บักขนาดนี้ตัวมันพิมพ์ว่าลาวเฮ้ย
Stop.
เฮ้ย
You stop.
อยู่คนลาวบ่อยู่ stop you stop ก่อน you
You หยุดหยุดเรียน
stop stop you ไอ้โยชอบแปน
ได้ยัง
ไอ้ไม่รู้อ้อบักขนาดบักขนาด
คนเดิม
โอ้ยน้ำเงินน้ำเงิน
หนุ่มจอโน
ไอ้หาทำไมตัวมันเขียวไว้
Yeah, okay, I can work with this.
เอ้ย ตัวโนโนกูลืมกูลืม
เหลือกูจริงเลย
โนตะวัน
Pete.
終わらせてやるよ。
ตอนนั้นเนี่ย
เนี่ย แบบอะไรวะ
มาแล้วเพื่อนเอกมาแล้ว เออ
พระเอกมาแล้ว
ฮี โร่ฮีโร่ ไอ้
終わらせてやるよ。
ไอ้ยันนิ กา
Hope I don't get a syntax error. Hit the bricks, pal, you're done.
โอ้ย
ใจเลย
อืม
จะให้โลลาอยู่นี่ละ
อืม
Hello, neighbor.
เออเออเออ ไม่ทันเลยต้องตีหมดแล้ว เออเออตีหมดแล้วตีเนี่ย เออโอ้
กูจะใจมันก็ได้
เออ
まだやれるぜ。
กูอยากจะเอาตัวมันหลอนกัน
ตีหมดแล้ว
終わらせてやるよ。
ไปแล้ว ให้มันไอวะ
終わらせてやるよ。
<laughs>
まだやれるぜ。
ไอ้ควาย
終わらせ
ไอ้เย็ดแม่ เออแล้วบอกมาพร้อมตอนกูตายไอ้เย็ดแม่แม่
ไอ้ควายเอ้ยไอ้แก่
เออไม่เกิด
ครับ
อะไรกัน
Are you seeing what I'm seeing?
มันจะเข้าอย่างฮะ
เนี่ย
มันจะเข้าอะไรวะ
เข้าอย่าง
นี่ โอ้เหี้ยดี จะเข้าเลย ด้วยตัวครับ มันจะเข้าเลยมันจะไอเต้ฆ่าตัวเอง มันจะเข้าไปเปิดตัวให้กู เปิดตัวให้กู
ไม่ใช่อยู่บ้าน
เอ้าฆ่าตายตรงไหน ตายตรงไหน มึงตายตรงไหน
ไม่รู้
จะดำ
เขาไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นเขาก็แปลเอาสิ
I do that.
ทำเพื่ออะไร ไอ้นั่น
ตีตีตีดีดีดี
อ้าวใครเป็นทหารวะ
ฮะ
ทหารเหมือนแบบ
เอ้ยทหาร เอ้ยทหาร เออ โปรดระวัง ตัวนี้เรือนไอ้ยมึงเลือดบ่มึงเลือดบ่
สุดเทไทยเว้ยบ่เฮ้ยอันนี้สุดญี่ปุ่น
มึงใส่มันดีอะไรมึงเลือนนะมึงเลือน ดูประเทศหน่อยดิ ประเทศที่อะไรวะ
ประเทศญี่ปุ่น
ไอ้ญี่ปุ่นมันก็ขาวลงเอาวงกลมมาสีตัว
โอ้สองสามสมัยหน ญี่ปุ่นสมัยหน
ไอ้
มึงเป็น
เอาเร็วแรกสมัยนี้หน่อย
ซีอยู่ ที่สร้างเลยสิเอาดูสินะ เสียงเขา เออ
See you next time.
ฉันรักเธอ
เอาถือผู้ใดเดียวหนูที่ดี
ฉันรักเธอไอ้กบฉันรักไอ้กบ
เยอะเยอะเยอะ อุ้ยเจ้า
เสียแล้ว
See you.
โอ้ยเฮียเดี๋ยวกูน่าเสียเลย เสียงเราเลย ไอ้ที่ดังแม่งเลย
Feel my entanglement.
ฉันรักเธอ
I see you.
ซี
ดอกดอก
เขานี่ทุบไปเสียงเหรอวะ
ไม่รู้ดิใส่
ก็ติ๊กเดียวมึงเอาสองมึง
ชีวิตเดียวอยู่
Feel my entanglement.
เขาจะทุบไปเฉย
อ๋อ คือผู้ใด คือปั๊ม
ด้วยปอเปอร์
Feel my entanglement.
เอ้า เดี๋ยว
That hard
โอ้
won't save you from me.
เจ็บแหน
หนึ่ง
Feel my entanglement.
แล้วถูกอะไร
เดี๋ยวกูเห็นอะไรมึง กูเห็นมึงกด
เนี่ย
มึงจะขากูตายแล้ว มึงจะขา
เนี่ย
มึงจะขากูยิงขา
เหี้ย
มึงรู้มึงจะขากูตาย
เนี่ย
เห็นไหมจะทำอะไร
See you. Join me. Feel my entanglement.
แบบใครใส่เสียงมีทุกตัว ใช่ไหมไอ้กวง ตัว
Feel my entanglement.
กูตายกูทุบกูตายเลย ตายแล้ว
กูตาย
ลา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 
เออแบบ
Feel my entanglement.
เออ
Join me.
อ๋อ
กูไม่รู้
I see you.
ส่งกูนั่งซื่อ
ไม่ให้มึง รอดเว้ยกูไม่ให้มึงรอด ไม่ให้มึงรอด
Only one left.
เฮ้ย เดี๋ยววีตาย เดี๋ยววีตาย
พี่กลัวเลยนี่เฉยอยู่ดีกูตายกูตาย
ไปโหดไป
เดี๋ยวที่เดียวได้อีกควาย
เดี๋ยววีแตก
เอ้า
อย่าไอ้กูกิน เอ้ยกูกินเฮ้ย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 
พ่อมึงไงพ่อมึงตายแล้ว
พ่อตาย
พ่อมึง ไอ้เด็กเด็ก1770
เหี้ยอะไรกัน
เวท
เหี้ย
0077พ่อมึงไง
เห็นยังไง ทำเหี้ยอะไรกัน ทำเหี้ยอะไรกัน
มึงต้องไหนกันนะ
คุณกินเสร็จแล้วมาแขวนเงินแดกเขา ตัวดำ
เออเห็นกะละ
ๆอ่ะมันก็ห
ไม่ ยังว่ะ โอเค
โอ้
終わらせてやるよ。
เราส่วนเรือเห็นแล้วคุณ
เขา เอ๊ะ เห็นคิวว่าใส่เลย กำลังยืนชิวๆอยู่ ดูท่าเก็บ
ข้า ข้าหายตัว
โอ้ย ตายเหรอ
เออ
I just jumped up in the
นั่นตัว กู
I got
悪く
เอ๊ะ
終わらせてやるよ。
กูจะตายเจ็บคอ
終わらせてやるよ。
เฮ้ยทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ย
行くぜ。
ยาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงขากูเหี้ย
บอกกูก็น้องกันเลย
悪く思うなよ。
ประตูกูพาดู ก่อน
เดี๋ยว เอาไปจ้ะเอาไปจ้ะ ล็อกมาเลย
終わらせてやる。
ว้า